พืช
ใช้ทางหลวงชนบทขอนแก่น 2063 ไปเรื่อยๆครับ
เราจะ เลียบ น้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงผาสละโสดแล้วครับ โอ้ตรงนี้สวย
สวยมาก
สวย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  โค้งนี้สวยโค้งนี้สวย สวยตลอดเส้นทางเลย
โอ้เดี๋ยว
ได้แล้ว โอ้สวย เดี๋ยวเราจะแวะผาสละโสดนะครับ โอ้กล้องนี้สวย ถึงแล้วครับผาสละโสดนะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอเคเลย
แวะชมวิวผาสละโสด กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม ชมวิวก่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ หรือเขื่อนน้ำพอง อันนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำพอง
ตายดอกนี้ตรงนี้
ห้องน้ำไป ห้องน้ำ
โอ้เออนะ
ห้องน้ำสวยครับห้องน้ำสวย มีทางลงไปนะครับ โอ้ไก่ชิดน้ำเลยครับตรงนี้ไก่ชิดน้ำ โอ้ยสวยครับสวย นี่น้ำน่าจะกักไว้ก่อน ชิงช้าจมอยู่ในน้ำเลยครับ รู้สึกน้ำเยอะตรงนี้น้ำกักไว้ยังไม่ได้ปล่อยผลิตไฟฟ้าหรือว่าปล่อยทำเพื่อการเกษตรนะครับ เสียงปลา ตัวนี้สวยมาก โอเคครับ สวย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 ทางนู้นมีชิงช้ามีที่นั่งเล่นนี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำพอง ขึ้นไปห้องน้ำเดินทางต่อครับ
แล้ว
โค้งนี้สวยครับ
อืม
นั่นสวยงาม ตรงนี้สวยตรงนี้สวยสวย
โอ้ย ไม่ทำให้คุ้มแบบนี้ไม่กันไว้
เมาตกน้ำได้เลยเนาะ
โอ้ยน้ำเต็ม
น้ำเต็มเต็มเลย
เลย อืมอันนี้ต้นพุทราแน่เลย
สวยด้วยเหมือน
อ่า